วิกฤตการณ์โควิด และกติกาด้านสิ่งแวดล้อมโลก เป็นจุดสตาร์ทใหม่ของการแข่งขันทางธุรกิจ Terra EEC Academy จึงได้จัดหลักสูตรการสัมมนานี้ เพื่อนำเสนอมุมมองที่จะสร้างความแตกต่าง ตอบโจทย์ด้านสุขภาพ และเรื่อง Go Green ที่เป็น Key of Success สำหรับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในอนาคต ในทุกวิกฤตก็ย่อมมีโอกาส ไอ้วิกฤตครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นวิกฤตที่เปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ทั้งโลก เป็นวิกฤตที่ไม่มีใครคาดคิดว่า จะเกิดขึ้นมาก่อน และจะสร้างผลกระทบที่รุนแรงได้ขนาดนี้ จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่ก็ต้องล่มสลายไปในช่วงเวลาเพียงข้ามคืน มีคนล้มตายจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสของรูปแบบของธุรกรรมใหม่ๆ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงหรือว่า Disrupt ธุรกิจเดิมๆ เป็นโอกาสที่ entrepreneur แล้วก็ startup จะแซงหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ คำถามก็คงอยู่ที่ว่า จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรสำหรับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จะต้องเปลี่ยนแนวความคิดเป็นแบบ Beyond คือคิดเลยจากเดิมไปหลายๆ step ที่ตอบโจทย์ด้านการใช้งาน การออกแบบโครงการอาจถึงขั้นการออกแบบจำลองเสมือนจริง ซึ่งในอนาคตอันใกล้จะใช้ Virtual Reality AI หรือ Metaverse ที่เราพูดกันค่อนข้างบ่อยในขณะนี้ ช่วยในการออกแบบเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่สวยงาม Aesthetic ความสวยงามจะเป็นแบบ Form Follow Function ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พวกเราต่างก็พยายามหาจุดขายว่ามันคืออะไร ใช่ไหมครับ ผมก็มองว่า strong concept นี่คือจุดขาย โครงการที่น่าสนใจคือโครงการที่มี strong concept ครับ และมีเรื่องเล่าที่จะอธิบาย concept ที่น่าสนใจ ที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพ แนวคิดของการออกแบบหลายๆอย่างอาจเปลี่ยนไป สถาปนิกและวิศวกรต้องออกจากกรอบเดิมๆ Think out of the box ไม่ยึดติดกับขอบเขตของงานมากเกินไป ความสำเร็จของโครงการวัดจากการตอบรับที่ดีของตลาด รางวัลนานาชาติที่ได้รับเป็นต้น สถาปัตยกรรมที่สวยเด่น หรืองานวิศวกรรมที่โดดเด่น ต้องมีที่มาที่ไปที่สมเหตุผล เพื่อเชิดชูให้โครงการนั้นประสบความสำเร็จ เรื่องของคำว่าภูมิอากาศ เป็นเรื่องที่ทุกวันนี้เนี่ยเราพูดกันมาก มนุษย์เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของคำว่า climate change หรือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก จากการปลดปล่อยคาร์บอนที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เป็นเหตุของภัยพิบัติและโรคอุบัติใหม่คำว่า climate change หลายๆคนก็พูดว่าเกิดจากน้ำมือมนุษย์นั่นเอง ในเมื่อ climate change เกิดจากน้ำมือมนุษย์ มนุษย์ก็ย่อมเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วย ด้วยการลดการปลดปล่อยคาร์บอน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าในช่วงโควิด 2 ปีนี้ ธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู อัตราการเพิ่มของอุณหภูมิของโลกลดลง ผมอยากจะพูดถึงคำว่า climate design คำนี้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับ แต่จริงๆที่ผ่านมาเราจะพูดถึงคำว่า microclimate หรือจุลภูมิอากาศ จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำผังแม่บทหรือ master plan เป็นความต้องการของตลาดที่แสวงหาสภาพแวดล้อมที่ดี มีอากาศที่สะอาดและปลอดภัย อีกคำหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พวกเราได้ทำความคุ้นเคยคำว่า carbon neutrality ยังอาจจะเป็นอีกคำหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยเช่นเดียวกัน องค์กรต่างๆในโลกมีเป้าหมายที่เรียกว่า carbon neutral และเกิดวงจรทางธุรกิจใหม่ที่เป็น Carbon Neutrality ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีอิทธิพลกับวงจรธุรกิจทั้งระบบที่เป็นห่วงโซ่ ด้านอุตสาหกรรมการผลิต ผลิตภัณฑ์ฉลากเขียว การบริการสีเขียว และธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่นี้คำว่าอาคารเขียวจะเป็นมาตรฐานที่เป็นพื้นฐานของอาคารในอนาคต เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ว่าสิ่งที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับงั้นในหลักสูตรนี้ก็จะประกอบด้วยตัวอย่างกรณีศึกษา เพื่อให้เห็นภาพชัดและเข้าใจแนวคิดที่ได้กล่าวทั้งหมดเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยในที่สุด ทางหลักสูตรก็หวังว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้ต่อยอดความคิดด้วยเวิร์กช็อปในวันสุดท้าย เพราะความคิดสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด และแรงบันดาลใจที่จะตอบโจทย์กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ